สวัสดี นี่คือ Slowly วันนี้เราจะมาเล่น AA หรือ Anime Adventure นั่นเองนะฮะ ซึ่งเขากลับมาแล้ว ใช่ เทพตัวนี้กลับมาแล้ว original ที่ดีที่สุดของ Anime Defender Anime Vanguard Anime Last Stand และอีกมากมาย Anime Adventure กลับมาแล้ว รับรองเกมที่เหลือแตก แตกหมด ผมใส่โค้ดไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะมาสุ่มกันเลย โค้ดมีที่ผมขึ้นวางไว้ให้ตรงนี้นะครับ ผมมีแค่ 3 โค้ดนะตอนนี้ ตอนนี้เราจะหา mythic ตัวเดียว แค่ตัวเดียว เอาตัวไหนก็ได้เลย มาตัวหนึ่ง แต่ว่าเราโชคดีไหม ไม่รู้สิ ดูเอาครับ อันนี้สุ่มเป็น special นะฮะ แบบเพชรธรรมดาเลย มันก็ไม่ได้ special อะไร rare rare epic rare rare epic epic rare เฮือก มาแค่นี้เพชรก็หมดแล้ว ใส่โค้ดมาเพชรจะได้ประมาณ 1,700 ฮะ มาสุ่มอันนี้กัน ของคริสต์มาสนะครับ จอยคริสต์ซานต้า rare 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 10 ตัวสุดยอด rare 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 โอ้ rare เขาผมไม่ได้ชอบ rare นะเกมอย่าเข้าใจผิดนะครับ ขอบคุณ เรามาแล้วหมดตัวแล้วหมดตัวเรียบร้อย ผมจะไม่ใช้หมดนะ gem อะน่าจะหมดตัวเกินไปนะ ตัวที่เราจะไปใช้เป็นฟรีเซอร์ฟรีโซมั้งฮะ ไม่รู้ผมไม่ดูอนิเมะขอโทษด้วย แต่ว่าสิ่งที่ผมแน่ใจมากๆคือ พอเปิดกลับมาใหม่เนี่ย เกมนี้ระวังลิขสิทธิ์แบบที่สุดเลยอะคือแบบว่ากลัวลิขสิทธิ์มากมีลิขสิทธิ์ฉันไม่เอาแล้วลิขสิทธิ์เนี่ย รู้สึกว่าเกมนี้เริ่มหนีลิขสิทธิ์ไปมากเลยนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะเราไม่ดูอนิเมะ เออ <laughs> ตัวต่อไปที่เราจะใส่คือ Beast นะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นOperator นะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเลเวลไอ้ฟรีเซอร์ให้มันดีขึ้นนะ เพราะว่าเห็นเขาบอกฟรีเซอร์มันเก่งอยู่ก็เลยจะมา evolve โอเคครับ เราก็จะมาพอเราจัดของเสร็จแล้วเราก็จะไป เล่น play กันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ แบบ map หนึ่งนะฮะ เป็น ชื่ออะไรจำไม่ได้ละ ก็คือ Blue Planet นะ ที่เราจะคุ้นชื่อกันใน map อื่น แต่อันนี้ชื่ออะไรจำไม่ได้ act แรกนะ เราไม่ skip เป็น act 6นะ เพราะว่าผม ไม่รีบร้อนขนาดนั้น เขาจะให้เปลี่ยนตัวได้ฮะเมื่อกี้ผมเปลี่ยนเป็นดิควีนอะไรไม่รู้นะ แล้วก็เริ่มวางตัวกันเลย ครับผม วางตัวแล้วนะมอนมาแล้วผมเปิด auto skip ไปแล้ว ก็มาดูผมบีด act แรกกันชิวๆนะฮะ speed คูณ3นะฮะ โอเคครับ บอสมาแล้วบอสชื่อฮาโบนะฮะ นึกถึงอะไรไหม ผมนึกถึงฮาร์เบอร์แลนด์อะ <laughs> โอเค บอสมา บอสเป็นแบ่งเป็นสองช่วงนะฮะ ช่วงหนึ่งเลือด700แต่ก็ไม่ทันแล้ว ผมพูดอะไรก็ไม่รู้ จบไปแล้ว ได้เพชรมา น่าจะ140มั้งฮะ โอเค ไปกัน ครั้งแรกมัน act ละตั้ง6นาทีมันยาวเกินไป ผมกลัวทำหลายอันแล้วมันจะยาวเกินนะฮะ ก็ act เดียวพอ เดี๋ยวผมไปเคลียร์ act อื่น ตอนไม่ได้อัดคลิปนะครับ โอ้ยโหลดนานจังทำไมเรามาอยู่เซิร์ฟรวมมาตอนจริงๆ ผมเข้าเซิร์ฟวีไปนะ อ้าวเซิร์ฟวีมันฟรีอยู่แล้วนะครับ ไม่เป็นไรหรอก โอเคฮะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าน่าจะเป็น fish นะฮะ เดี๋ยวเจอกันครับผม วันนี้เราจบ act 1ไปแล้ว เดี๋ยวผมไปเคลียร์ act อื่นมาให้แล้วเดี๋ยวดูว่าผมจะมาทำคลิปตอน act 6ไหม แล้วเจอกันกับ Slowly ในเกมต่อไป เจอกันครับ ปุ่ม คุณรู้ว่าผมจะพูดอะไรใช่ Subscribe